สวัสดีค่ะ มาพบกับ Bestsiness กันอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงในส่วนของ cryptocurrency กันนะคะ หลายคนก็สงสัยใช่ไหมคะว่าที่เขาคุยกันเหรียญคริปโตเหรียญคริปโตนี่คืออะไรกัน เดี๋ยววันนี้มาติดตามกันได้เลยค่ะ สำหรับ cryptocurrency นะคะ หรือหลายๆคนเรียกว่าเหรียญคริปโตนะคะ หรือบางคนก็เรียกแค่คริปโตสั้นๆนะคะ คือจริงๆแล้วเขาก็คือสกุลเงินดิจิตอลนะคะ ก็คือเหมือนสกุลเงินแบบเงินบาทเงินดอลลาร์เงินเยนเงินหยวนอะไรที่เราใช้กันนะคะ แต่เขานำไปขึ้นในระบบดิจิตอลนะคะ เป็นหน่วยอิเล็กทรอนิกส์นะคะ โดยก็คือเหรียญคริปโตอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะนำไป เข้าในสู่ระบบของบล็อกเชนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวบล็อกเชนคืออะไร อันนี้เดี๋ยวจะต้องมีการอธิบายกันอีกยาว แต่ว่าให้เข้าใจโดยง่ายๆนะคะ อันนี้สำหรับ ให้เข้าใจง่ายสำหรับคนมือใหม่เลยนะคะ ก็คือเป็นสกุลเงินแหละค่ะ แต่ว่าเขาเอาไปเข้าสู่ระบบบล็อกเชนเป็นหน่วยอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ให้เป็นสกุลเงินของดิจิตอล ซึ่งข้อดีของสกุลเงินดิจิตอลคืออะไร ก็คือจุดประสงค์ หลักๆเลยนะคะ ในการผลิตเหรียญคริปโตขึ้นมาเนี่ยเขาไว้ใช้ในการแบบว่า ใช้ในการแลกเปลี่ยนนะคะ มันจะจับต้องไม่ได้ แต่ว่าสามารถนำมาใช้ในการแลกเปลี่ยน แล้วก็ โดยที่ไม่ต้องผ่านตัวกลางนะคะ ในการทำธุรกรรม ตัวกลางที่เขาหมายถึงนั่นก็คือเหล่าแบบ ธนาคารต่างๆนะคะ หรือว่าแบบว่าพวก PayPal หรือว่า Western Union อะไรต่างๆนะคะ ก็คือเขาจะหลีกเลี่ยงการ ผ่านตัวกลางนะคะ โดยเขามีแนวคิดที่ว่าอยากจะให้ระบบการเงินนะคะ ในการแลกเปลี่ยนต่างๆเนี้ยเป็น decentralized นะคะ ก็คือเหมือนกระจายสู่กระกระจายอำนาจ ถ้าแบบว่าในมุม centralized ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนของเงินของเราในตามปกติที่เราใช้เงินสดอะไรต่างๆ ตามธนาคาร หรือว่าเงินสดจ่ายซื้อซื้อขายสินค้าต่างๆนะคะ อันนั้นคือผู้ควบมีผู้ควบคุมทางการเงิน แต่จุดประสงค์ในการสร้างคริปโตนะคะ เขาจะทำให้อัตราแลกเปลี่ยนเป็น decentralized คือทุกคนนะคะสามารถควบคุมการทำงานได้ ทุกคนสามารถแบบว่า แลกเปลี่ยนอัตราของอะไร แลกเปลี่ยนอัตราเงินต่างๆได้ โดยที่ไม่ต้องมีคนกลางนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเหรียญคริปโตหรือว่าสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยค่ะ เขาคือการนำมีระบบของบล็อกเชนนะคะ อยู่เบื้องหลังนะคะ ซึ่งระบบบล็อกเชนก็จะทำให้ ความมีความปลอดภัยนะคะ แล้วก็สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็แก้ไขข้อมูลต่างๆเนี่ยยากมากนะคะ ซึ่งมันก็จะกลับมาเป็นข้อดีของ cryptocurrency นะคะ หรือว่าสกุลเงินดิจิตอล นั่นก็คือลดความเสี่ยง ลดความผิดพลาดในการทำธุรกรรมต่างๆ ลดการเกิด human error ต่างๆ ที่เดิมนะคะ สมมุติว่าเราไป ดำเนินการทางธุรกรรมต่างๆ ผ่านธนาคารอาจจะต้องมีเจ้าหน้าที่มาเกี่ยวข้อง ซึ่งตรงนี้เขามองว่า human error อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็คือเพราะฉะนั้นสกุลเงินดิจิตอลก็จะลดความเสี่ยงอันนี้ไปนะคะ แล้วก็พอมีระบบบล็อกเชนมานะคะ ก็จะเพิ่มความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ ทำให้การทำธุรกรรมต่างๆ มีความรวดเร็ว แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมต่างๆ มากเท่ากับการทำธุรกรรมที่ผ่านคนกลาง หรือว่าผ่านตัวกลางนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานนะคะ แค่ว่าให้รู้จักก่อนว่าเจ้า cryptocurrency หรือว่าเจ้าสกุลเงินดิจิตอลเนี้ยคืออะไรนะคะ หลักๆก็คือการที่ สกุลเงินที่อยู่บน อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอยู่บนโลกออนไลน์นะคะ ให้เป็นระบบดิจิทัลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัลต่อไป ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ